ทำอะไรกัน
เฮ้ยเขา ไม่ได้เหรอ
What the fuck
ทำอะไร
อะไร
ใช่
โดนข้อหาอะไร
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่ วนมาโว้ยสัตว์
อย่าเพิ่งโบ อย่าเพิ่งโบดิ อย่าเพิ่งโบ อย่าเพิ่งโบได้ปะ
ไม่ดิพี่เดี๋ยว2 ทุ่ม เดี๋ยว2 ทุ่ม OC มันต้องเข้า story อ่ะ ขอโบกก่อน
แบบนี้มันอยู่ในเวลาเรียนเฮ้ย
อะไรนะพี่
มันอยู่ในเวลาเรียนนะ
อย่าเป็นสิ่งนะอย่าเป็นสิ่งนะลองโรงพยาบาล
ไม่เป็นไรครับ
โรงพยาบาลบ้าไหม
อีกห้องพยาบาลแบบ
ได้นะโรงพยาบาลบ้าได้นะคือมันไปได้นะโรงพยาบาลบ้าไปได้นะ
ขูด
ย่านยา
เลย
ไหลอยู่เฮ้ยไหลอยู่ใจเย็นใจเย็นไหลอยู่
ปลดปล่อยอาจารย์ ปลดปล่อยอาจารย์
ไม่ได้หรอได้ละ
เอาเฮ้ยออกได้แล้วเหรอโอ้
เราก็
ปากกูไม่ดี
อยาก
นักเรียนเป็นเด็กเทพนักเรียนเป็นเด็ก
ปากกูไม่
อยู่ไหน
ว่าทุกคนก็ต้องมีที่ขุดทุกคนต้องเคยลงเหมืองแหละ
เฮ้ย อันนี้ไม่เอาอันนี้ไหมอันนี้ขุดไม่ได้
อะไร
อะไรวะ
แล้วถ้าเป็น
อย่าบอกนะว่า
โอ้โห
ไม่แนะนำให้เดินเข้าไป
ออกไม่ได้เรา ทุบไม่ได้
ไม่ได้หรออีธานเลย
นักเรียนครับนักเรียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าแตก
เฮ้ยเฮ้ยประตูอาจารย์
เฮ้ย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 
ทะลุเลย
เด็กตรงห้องอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเรียกค่าปรับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดเหรอมีการปรับค่าปรับเลยเหรอ
อาจารย์จะให้มันตั้งอย่างนี้เหรอเนี่ย
เดี๋ยวจานเก็บผักครับ
ไม่จบปะ
ไม่ต้องเราอีธานเดี๋ยวจานเก็บเอง
โอ้ยหนอ ดีเอ้ยที่ขุดหัวหวย
อะไรเฮ้ยตัวผมโดดลงไปทำไมเล่า
ไม่เห็นโว้ย
โอ้ก็บอกอยู่ผม
บล็อกมันอยู่ด้านล่าง
ตัวผมโอ้ตายแล้วเอ้ย
ดิ้งกันสักแก้วหนึ่งหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
บล็อกมันอยู่ด้านล่างไง
อ๋อก็ต้องไปโคบเพลงแล้วแหละ
คือมันติดมาจาก
ถ้าชอบกว่านั้น
TikTok อะมากอะ
เออใกล้หมดคาบไอประวัติละ
ยังไม่ได้เรียนจะเหมือนข้าวแล้ว
ยังไม่ทันได้โลเลย
จานไม่อยากเรียน เออยังไม่ทันได้โล
ค่าประวัติ
มันหลุด
เหมือนได้ปล่อยมา
หลุดโล
รุ่นเสาเลยนักเรียน
หลุดโลตั้งแต่แรก
มันจะถามอีจิตพี่สาวเหรอ
อย่าเป็นสิ่งนะ
กำลังคิดอยู่ว่าใครเป็นคนตั้ง
เป็นสิ่ง สตอรี่ละ รู้สาวเลย โลกี่โมง
ไม่รู้
รู้แล้วแต่ไม่รู้
คุณน้องคุณน้อง
แหม
อะไร
จาเคลตั้งอะไรว่าแบบโบเลย
อะไรอาจารย์อาจารย์ทำอะไร
รู้แต่ว่า
โบสคู
โบสักครู่
ที่อะไรนี่
เออไปเปลี่ยนชื่อจาก Extra School เป็นโบสสคูล
อย่าดิอย่า
ชื่ออะไรไปโบสคู
ไอ้โรงเรียนกูเฮ้ย
อาจารย์ทำอะไรอ่ะ
อ่ะในที่นักเรียนที่ให้เรียนนั่งที่ไม่นั่งกูตบ
อืม
อืม
มาตอนไหน อาจารย์หายไปไหน
กูถืออาวุธลอยนะ
หายไปไหนวะ
อาจารย์ฟังให้หน่อย อาจารย์ตัวหาย
แป๊บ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 ใครทุบอะอยากรู้
เฮ้ยเด็กหลังห้องเด็กหลังห้อง
ใครใครใครมันเป็นปลดแท้ไม้โรงเรียนถามอาจารย์ถามหน่อยใครมันเป็นปลวกแท้ไม้โรงเรียน
มาตามมาแล้ว
ฮะ
นักเรียนนักเรียนนั่งเหมือนนักเรียน
มันแพ้ตัวทำไม
อืม
อาจารย์อาจารย์จะเอากลับมาคืนอาจารย์แบบไปเอาอีกตัวมึงมาให้นี่นะ
นักเรียนเพื่อนนักเรียนหรือเปล่า
อ๋อ
เพื่อนนักเรียนหรือเปล่า
อันนี้กันเดี๋ยวนี้ให้แป๊บ
แป๊บเห็นโต๊ะแล้วเห็นโต๊ะแล้วมันขัดตามากเลยอะแป๊บมึง อยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
อยู่
อะไร
ซ่อมก่อน
ไหนอยู่ไหนวะอยู่ไหน
กัน
โคเอลโคเอลตั้งโต๊ะอย่างนั้นนะตั้งโต๊ะอย่างนั้นนะไม่ต้องทุบออกนะโต๊ะอะ แป๊บแป๊บ
โต๊ะเหรอ
เออไม่ต้องทุบออกไม่ต้องทุบออกตรงนั้นนะไม่ต้องทุบออกนะแป๊บนึงหาอะไรก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค ไอ้อย่างนี้เลยพี่เนี่ยแบบเนี้ยไอ้เนี่ยเออ
แป๊บแป๊บ
แบบเนี้ย
มานักเรียนนักเรียนนักเรียนทุกท่านนักเรียนทุกท่านครับใครมีชุด bunny girl หรือชุด maid นะไปเปลี่ยนมานะครับผมนักเรียนทุกท่านไปเปลี่ยนห้องตัวเองนะสัตว์จะเปลี่ยนในห้องนะ
เอาไหมท่านพี่ท่านเอลเทียไปเดี๋ยวข้าเลย
อันนี้โตพอมาก
ไปเลยไปเลย
โตวันนี้พอมาก
อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนในห้องนะอย่าเปลี่ยนในห้องนะไปเปลี่ยนนอกห้องนะ
ได้ไหม ชุดนี้ได้ไหมอ่ะไม่ได้ใส่มา
นี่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 
อาจารย์ถาม
โต๊ะโต๊ะโคตรขาเดี๋ยวเอาอย่างนี้
อ่าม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 า มามาขึ้นมาขึ้นมานักเรียนคนไหนขึ้นมา
ไหนเนี่ยมีไหนเนี่ย
อันนี้วิชาประวัติศาสตร์จริงหรือเปล่าคะ
ได้ไหม
จริงครับเนี่ย
อันนี้ประวัติประวัติ
วิชาได้แนวผมวิชาได้แนวไอแนวประวัติศาสตร์
เออได้ประวัติ
แล้วเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดตอนนี้
ประวัติศาสตร์ของนักเรียน มามานักเรียนนักเรียนมามา
ประวัติศาสตร์แบบใด ประวัติศาสตร์แบบใดวะ
แล้วพี่ออกเกมทำไม
นี่
มาใครเต้นใครเต้นดีเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวจะให้ตังค์
แป๊บนึงอาจารย์ขอดูท่ามาเลย ให้เท่าไหร่อาจารย์
อ่ะเอาสแต็กหนึ่ง
อยากเห็น
เฮ้ยเหี้ย
อาจารย์เชียวอยากเห็น
แป๊บนึงนะ
ใครใครเต้นใครเต้นดีสุดนะ
อาจารย์เชียวยกเสา
มีท่าเหลือแป๊บนึง
เอา
ใครใครร้องเพลงดีสุดนะเดี๋ยวอาจารย์ให้ตังค์ใครร้องเพลงดีสุดเดี๋ยวอาจารย์ให้ตังค์
มีท่าสนใจไหม
มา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 
นี่เออ
อยาก
อยากเห็นอาจารย์เคียวเต้นลูกเสาอะค่ะ
อยากเห็นเขาอาจารย์โชว์หน่อยอาจารย์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้เอาอย่างนี้เหรอ เอางี้เลยเอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอางี้เลย แล้วก็เตรียมตังค์แบบเตรียมเหรียญเตรียมเหรียญแบบมาเหรียญ
เอาแปลกๆเอาเล็กไปปะเอาเล็กไป
พอแล้วพอไม่เต้นเหรอคะเต้นให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างขอ
ไหน
ไหนเอ้ยไหนๆก็ไหนๆละมาใครร้องเพลงของโรงเรียนได้เดี๋ยวให้ตังค์สัก2แบงค์ไม่ใช่10แบงค์ไป
คนละออเลยไหม
โรงเรียนใครจะได้อยากจะรู้
มาใครจะเต้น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 นี่
ว่าทางตรงนั้นหลังหักไป ทำไมโต๊ะเป็นอย่างงี้วะ
ขโมยเดินขโมย
แต่ใครร้องเพลงโรงเรียนได้เดี๋ยวอาจารย์ให้ตังค์
ถามว่าร้องได้มันก็ร้องได้อาจารย์แต่กูไม่ร้องครับไอ้เหี้ย ชีวิต
มานักเรียนมานักเรียนมาใครอยากได้เหล้าเดี๋ยวอาจารย์แจกเหล้าวายด้วยวายด้วยเดี๋ยวอาจารย์แจกวายด้วย ว่า
ขายของหน่อยผมจะได้มีตังค์
ร้องเพลงโรงเรียนให้ได้เลย โอ้โห ไอ้เหี้ยบาดตาบาดใจเฮ้ยอีจิอีจิไปเก็บอีธานนี่อีจิมึงเก็บอีธานไว้ดิ
ปล่อยไปเลยครับผมหาเงินครับผมโดนผอปล้นไปเขาแบบไม่มีเงินใช้แล้ว
เฉีย
อีธานฟังจานนะถ้าเราไปเต้นรถเสาอะจานให้มีเลย
เอาเลยค่ะ
บาดตาบาดใจมากเลยบาดใจบาดใจกูมากเลยตรง
จานให้เลยนะ
ขโมยทั้ง
จานให้เลยนะ
โอ้ยเชี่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 ย มือลั่นมือลั่น
โคตรบาดตาบาดใจกูมากเลยอะ
ผมปล่อยไม่ได้แล้วเนี่ยผมวางไม่ได้ ผมวางไม่ได้ ผมวางไม่ได้เลย คุณวางหน่อยคุณวางหน่อยผมวางไม่ติดผมวางไม่ติด
ได้
โดนมือลั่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 น
อันนี้ประวัติศาสตร์จริงมั้ยเนี่ย
เจ้าเต้นลูกเสาอะข้าจะให้สิ่งนี้กับเจ้า
ประวัติศาสตร์จริงมั้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนเลย ไปเปลี่ยนเลย เต่าอะ
ทรมานลูกตาหอ
อาจารย์เจียวอาจารย์เจียว
ทำไมจริง
ทำไมเลือดอาจารย์มันมี180กว่า
ทำไมมีต้องปิดนะลูกทำไมมีต้องปิด
ทำไมเลือดอาจารย์มันมี180อ่ะ
อะไร
เหรอ
ทำไมเลือดอาจารย์มันมี180อาจารย์
เอา
ปรับกดทีด้วยเลย
ดิ้งกันสักแก้วดิ้งหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว ดิ้งกันสักแก้วหนึ่ง นักเรียนนักเรียนมานักเรียนมาอ่ะถือขวดแล้วถือขวดเรามาดื่มจานมา
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
มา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 
อาจารย์เคียวอาจารย์เคียวอยากเต้นเหรอ
คอเลยอายาเราคอเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่งเขียนคำไอ้นั่งเขียน command ไอ้นี่อยู่
โรงเรียนเสื่อมไอ้เหี้ย โรงเรียนเสื่อมโรงเรียนเสื่อมมาก
อาจารย์เคียวเต้นก็ได้นะคะอาจารย์
ไม่อะ
เฮ้ย ขออนุญาตบางนักเรียนนะคะ
พอมันไม่บาดตาค่ะแล้วอีธานอะอีธานก็น่ารักดีอ่ะ
น่ารักดีออกขอไม่คิดงั้นหรอก
ใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหม
ไม่วะ
ฟ้องไอ้คนนั้นนะ
คนไหน
เต้นฟ้องไอ้คนนั้นนะ
คนไหน
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
มามาเต้นเลยเต้นเลยมามา
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เฮ้ยไอ้คนนี้ลงไปก่อนไอ้คนนี้ลงไปก่อนไอ้คนนี้เดี๋ยวฟ้องไอ้คนนั้นนะ
อ๋อนี่ฟ้องไงฮะฟ้องไงฟ้องไงฟ้องไงฮะมันฮะ
ฟ้องไอ้คนนั้นฟ้องไอ้คนนั้น
อะไรอ่ะอุ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยว
หลักฐาน
จานจะคุยเอวจานคุยเอวจานคุยเอวจานคุยเอว
อย่างไว
ผมโดนตัวเลือกตัวเดี๋ยวผมมาก่อนนะผมโดนเลือกตัว
ฟ้องตามฉลาม
เอาจริงนะ
โอเค
จริงนะคือไม่อยากใส่ชุดเวนนี่เกิลแหละแต่ว่าแบบมันออกไปใส่ไม่ได้ โต๊ะแบ่งใครทำ
อาจารย์ตัง64ค่าลบหลักฐาน
นี่คุณเมียเดียวต่อโต๊ะไหนโต๊ะผมเต็มแล้ว ใครตัวว่าง
หลักฐานเหรอ
ผมไม่มี
เสียงผมเมื่อกี้ โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จัดเจียวจัดเจียวจัดเจียว เดี๋ยวนะดูแล้วนะโมโมแบงค์นี่นี่นี่เรารู้นี่นะ
ดิ้งกันสักแก้วหนึ่งหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว ดิ้งกันสักแก้วหนึ่ง
ยังไงนะครับ
เอาเลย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 ทำได้เลยแต่อย่าลืมใส่ถุงด้วย
แล้วถุงไรถุงอะไรถุงอะไรถุงอะไร
ทำไม
ถุงอะไรถุงอะไรพูดดีๆถุงอะไรกัน
อีธาน
ผมผู้ชายไม่
อีธานอีธานอีธานบางจานนะแน่ก็อยู่ตรงนี้ครับไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ใครมาทำ
เอาเลยค่ะอีธานเอาเลย
เอาเลย
อย่าทำไมอีธาน อย่าทำอีธาน
เขียวเลย
อย่าทำอีธาน
เขียวเลย
สวยเอาเลย
จานแบบ
อย่าทำอีธานได้ไหมอย่าทำอีธานได้ไหม
เจ้า
เอาเลย
เจ้ามองไม่เห็นไม่เป็นไรเอาเลยเลย
เอาเลยค่ะคนสวย
ดิ้งกันสักแก้วหนึ่งหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
เดี๋ยวหลังเลิกงานเจอกันที่ห้องห้องนายห้องนาย ตอนนี้ยืนเชียร์อยู่
อีจีอีจี
ครับ
ทำให้อีธานเป็นได้จานให้เลย64แบงค์เขียว
โอเค
ต้องหาท่าอยู่เปล่า
มีทานเขามีทาน เต้นหน่อยเต้นหน่อย เต้นหน่อย เต้นหน่อย
ไม่มีท่าเต้นอีก
ทำมาใหม่ทำท่านี้ก็ได้ท่านี้ก็ได้
จินตนาการแต่ว่าเต้นอยู่
ไม่ใช่ทำท่านี้แต่ลิงขึ้นมาแต่ลิงขึ้นมา
แล้วทำไมคะ
เด็กคาสิโน
ถ่ายรูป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 อาจารย์ทำอะไรอาจารย์ทำอะไร
ได้ได้
เด็กคาสิโน
จริงทำไม
เฮ้ยเด็กคาสิโนขึ้นมาเฮ้ย
เอาเทียฉันปีเป็นเด็กคาสิโนขึ้นมาเลย
เฮ้ยเด็กคาสิโนเฮ้ย
ว่าปิดรูปไปเลย อาจารย์ว่าเอาโต๊ะกลับไปซ้อมเถอะ ดูโต๊ะห้องเราโคตรจะ
นั่นเหรอเขา
มองเลย นักเรียนเก็บโต๊ะเถอะนักเรียน นักเรียนเก็บโต๊ะเถอะนักเรียน
ได้แล้ว เก็บโต๊ะ
ไปเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะ โอ้โห
เหมือนกัน
ไปเลย
เครื่องมันจะเลยเปิดเลย
มานี่มานี่มานี่มา มาอีทานอีทาน อีจีด้วยอีจีด้วยมา เอาอะไรไม่
สวัสดีแม่นักเรียน
ขโมยนะ โอ้ประเด็นคือมันเข้าที่อีทางแล้วมันไม่เข้าเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูป อาจารย์ทำอะไรถ่ายรูป ฟ้องแม่
ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปเหรอ
เฮ้ยทำร้ายคนอื่นแย่แย่แย่
มาแล้ว
ชิมีคนอยู่ด้วยเหรอ แกเป็นใครอะ
อ๋ออาจารย์ประจำโรงเรียนนี้นะ
ตากะเหรอ
ทำไมล่ะ
น่ารำคาญจริง คิดว่าหมอนั้นไม่อยู่แล้ว แต่แกยังอยู่อีกเหรอ
ก็เขาฝากผมไว้นี่ ว่าแล้วลางสังหรณ์ถึงแปลกๆนะ
น่ารำคาญจังเลยฮะ
ถึงรำคาญก็ ช่วยไม่ได้อยู่ดี
หลบไปถ้าไม่อยากเจ็บตัวน่ะ
ไม่หลบ
ไม่อยากมาเพื่อสู้หรอกนะ จะมาเอาของเฉย
คงไม่ได้
ๆทำไมล่ะ
มันเป็นของที่ไม่ควรยุ่ง
ชิ ไอ้พวกปีศาจชั้นต่ำอย่างพวกแกไม่ควรอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกหรือเปล่าวะ
ฉันก็ไม่ได้อยากอยู่หรอก
แกไม่ควรอยู่เรื่องนี้นะ ไม่งั้นลงตายซะละ
งั้นเหรอแต่ฉันไม่เคยกลัวตาย
จะถอยไหม
ไม่
ถ้างั้นก็เข้ามา
Oh my god พลังตรรกะตอนหนุ่มๆนี่มันสุดยอดจริง
ไปไหนแล้ววะ
ๆอยู่นี่ไง
ชิ เออ
ทำไมเล่า
ปีกหักเหรอ
จอมมารเลยไม่ใช่เหรอ
เร็วเป็นหนอนแมลงไปได้
ก็นะ
ทีก็บินไม่ได้สิ
ไอ้นั่นก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไร
พี่ยู OC แป๊บ พี่ยู OC แป๊บไอ้เหี้ย buff regen หายแป๊บนึง เร็ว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  อะไร
รีเจนก็เสือกหายอีกกูถามจริง
regen มา bug หายเนี่ย
แล้วคือ story อยู่ไง
เออแม่งโถ่เอ้ย
ไม่เตรียมพร้อมเนี่ยไม่เตรียมพร้อมเนี่ยความผิดแกเลยเห็นไหม
เท่าแต่ไม่เล่า
ไม่เตรียมพร้อมอ่ะ
เออ
อีอย่าให้มันเหมือนอีกโปรเจกต์หนึ่งนะถ้าอีกโปรเจกต์มึงโดนกูแน่
มา
อย่าให้หลุดนะไอ้อะ
เอาใหม่ก็ หลุดเลยอ่ะไม่เป็นไรพี่ผมปิดนั่นอยู่
แต่กูไม่ได้ปิดไง